สถานที่บางแห่งที่เราอาจไม่คุ้นเคย แต่ว่าถ้าลองเปิดใจดู และค้นหาความสวยงามที่ซ่อนอยู่ เราก็จะได้พบกับอะไรใหม่ๆที่สวยงามกว่าที่ตาสัมผัส ซึ่งที่นี่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวประเพณีวิถีถิ่นที่มีความโดดเด่นงดงาม มีเอกลักษณ์มีความพิเศษ วันนี้เราจะมาเติมเสน่ห์ให้กับวันดีๆของเรากันที่นี่อำเภอพนมไพรค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกูก็จะพาคุณผู้ชมมาเติมเสน่ห์ให้กับวันดีๆของพวกเรากันเหมือนทุกครั้งค่ะ ถ้าพูดถึงประเพณีในภาคอีสานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเพณีที่มีความสนุกสนานครื้นเครงค่ะ และตอนนี้กูก็พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับประเพณีที่มีความสนุกสนานครื้นเครงกันที่นี่ค่ะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อมากค่ะในเรื่องของประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศที่สนุกสนานกันนั้น เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศตลาดยามเช้ากันก่อนเลยค่ะ จะได้ไปดูว่าชาวร้อยเอ็ดเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างในตลาดยามเช้ากันค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือบรรยากาศยามเช้านะคะ ของตลาดที่อำเภอพนมไพรค่ะที่นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอเลยค่ะ ซึ่งพ่อค้าแม่ขายนะคะ เขาจะเริ่มมาตั้งแผงกันตั้งแต่ตีสามเลยค่ะ แล้วตลาดก็จะเริ่มวายสักประมาณแปดโมงค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีของขายหลายอย่างมากค่ะ อย่างเช่นผักผลไม้สดนะคะ มีของแห้งแล้วก็มีวัตถุดิบอย่างกุ้งปลา มีเนื้อสัตว์ด้วยนั่นเองค่ะ และก็ยังมีอาหารเช้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวจี่เป็นไก่ปิ้ง แล้วก็อาหารอร่อยๆอีกหลายอย่างมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ลักษณะเหมือนลองกองเลยค่ะ รสชาติเป็นทางบังคุด หลังจากที่กูนะคะได้เดินเล่นได้ชิมอาหารอร่อยๆในตลาดที่พนมไพรกันแล้วค่ะ ก็ทำให้กูได้เห็นนะคะ ถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายน่ารักมีเสน่ห์ของผู้คนที่นี่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่กูหาข้าวกินจนอิ่มแล้วนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตามถนนของพนมไพรจนมาเจอกับขบวนบั้งไฟค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีขึ้นชื่อของอีสานนั้นนะคะ คุณผู้ชมจะมีการจัดขึ้นเป็นอย่างมากเลยในอีสานกลางค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรแล้วก็มหาสารคามนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นนะคะจากความเชื่อของคนที่นี่ค่ะ ว่าเป็นการบูชาพญาแถนที่มีอำนาจในการประทานฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ และด้วยความที่ว่าชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไร่ชาวนาที่ทำการเพาะปลูก เป็นเกษตรกรกันซะส่วนใหญ่ค่ะ การที่ฟ้าฝนตกต้องลงมาตามฤดูกาลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะเขามีความเชื่อนะคะว่าถ้าปีไหนไม่มีพิธีบุญบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถนฝนฟ้าก็จะไม่ตกตามฤดูกาลค่ะ ก็จะทำให้ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนกันได้ ทุกคนค่ะก็เลยต้องร่วมแรงร่วมใจกันจัดพิธีบุญบั้งไฟขึ้นมาค่ะ ในส่วนความสวยงามของบั้งไฟนั้นนะคะ พอเราไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นตั้งแต่ลวดลายสวยงามค่ะของตัวบั้งไฟนะคะ ซึ่งจะมีการใช้ลายกนกนะคะ หรือว่าลายไทยต่างๆ ที่มีความสวยงามมากๆค่ะ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่างบั้งไฟเนี่ยเขาก็จะมีการปิดทอง มีการใช้กระจกสีประดับประดาไปด้วยค่ะ พอเวลาที่รถเคลื่อนผ่านไปนะคะ เราก็จะเห็นแสงอาทิตย์เนี่ยส่องกระทบไปโดนกระจกสีแล้วก็ลายทองทำให้มีความสวยงามระยิบระยับมาก ๆ เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในตัวของบั้งไฟเองเนี่ยค่ะ ลูกโอ้เขาก็จะมีการประดับด้วยลายที่มีความสวยงาม แล้วก็มีความเป็นไทยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลายเทพพนมนะคะ หรือว่าลายต่างๆที่ครูคิดว่ามันเป็นการสืบสานเอกลักษณ์ไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ ด้านล่างนะคะเขาก็จะมีการประดับด้วยลวดลายไทยที่มีความพลิ้วไหวค่ะ และใต้บั้งไฟเลยค่ะ ก็จะมีการใช้ผ้านะคะ หรือที่เขาเรียกว่ายาบนั่นเองค่ะ ส่วนจะประดับประดาเป็นรูปแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะแล้วแต่การออกแบบของช่างบั้งไฟเขาค่ะ และคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมสังเกตได้นะคะ จะเห็นว่ารอบๆนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ตรงนู้นไปเลยนะคะ ไปจนถึงบริเวณด้านหน้าเลยค่ะ ก็จะมีขบวนแห่บั้งไฟเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งไม่ได้มาแค่เฉพาะจากในอำเภอพนมไพรนะคะ แต่ว่ามาจากในอำเภออื่นๆ และจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่านะคะ ว่าขบวนบุญบั้งไฟเนี่ยจะมีความสวยงามแค่ไหนกันค่ะ พอเดินชมความสวยงามของขบวนบั้งไฟมาเรื่อยๆนะคะ ท้ายสุดค่ะ ก็มาหยุดอยู่ที่ใจกลางของวัดกลางอุดมเวทค่ะ ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนที่นี่ แล้วก็ผู้คนในอีสานด้วยค่ะ พอวันนั้นนะคะที่กู๊ดไปเนี่ยเขาก็มีการจัดงานบวงสรวงกันค่ะ สงสัยว่าทำไมเขาถึงทำกันกู๊ดก็เลยเดินไปถามคุณลุง ซึ่งเป็นคนในท้องที่ค่ะ คุณลุงก็เลยบอกว่าที่วัดกลางอุดมเวทนั้นนะคะ เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับศูนย์รวมจิตใจของผู้คนนั่นเองค่ะ ใครที่มีเรื่องทุกข์เรื่องร้อนใจนะคะ ก็จะมาขอพรมาบนบานศาลกล่าวกันค่ะ พอสมปรารถนาปุ๊บนะคะ เขาก็จะมาแก้บนกันค่ะ ซึ่งที่นี่ค่ะเขาก็จะมีการแก้บนด้วยการจุดบั้งไฟค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของวัดแห่งนี้ค่ะ ก็คือขบวนนางรำที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ นอกจากขบวนนางรำของคุณแม่ที่มีความน่ารักและมีเอกลักษณ์แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะภายในงานก็ยังมีขบวนนางรำอีกเยอะมากๆเลยค่ะ พอเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละขบวนนั้นนะคะ เขาก็จะมีเสน่ห์มีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางในการร่ายรำหรือว่าการแต่งตัวที่เขาจัดเต็มกันมาเพื่อมาประชันกันโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าในงานนี้นะคะ คุณผู้ชมเขาก็จะมีการประกวดความสวยงาม ทั้งในเรื่องของความสวยงามของบั้งไฟ แล้วก็ความสวยงามของขบวนนางรำด้วยค่ะ ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาก็เลยต้องจัดเต็ม เพราะว่าไม่ใช่แค่คนในจังหวัดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นคนในจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ ที่มาแข่งขันมาประชันความสวยงามกันนั่นเองค่ะ พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ ชมความสวยงามของขบวนนั้นขบวนนี้ท้ายสุดค่ะ กู๊ดก็มาหยุดอยู่ตรงที่จุดประกวดนั่นเอง ซึ่งนอกจากขบวนนางรำเขาจะได้มาร่ายรำให้สีสันให้ความสนุกแล้วนะคะ ผู้คนบริเวณรอบๆค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ได้มาร่วมสนุกกันด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งกู๊ดคิดว่าการได้มางานบุญบั้งไฟของพนมไพรนั้นนะคะทำให้กู๊ดเนี่ยได้เห็นถึงความสนุกสนานความครื้นเครง ความน่ารักของผู้คนที่นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆค่ะ ได้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคี ความตั้งใจของทุกคนที่อยากให้งานนี้ออกมาดีที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นค่ะ พอมาที่นี่แล้วนะคะ คุณผู้ชมทำให้กู๊ดเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ กับความสวยงามความอลังการความน่ารักของงานนี้ ถือได้ว่าวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของกู๊ดที่อำเภอพนมไพรค่ะ